เวลาเจ้าของธุรกิจผู้ประกอบการหรือเจ้านายตัวเองที่ไม่ติดปัญหาเรื่องเงินแล้วต้องการออกรถ สิ่งที่พวกเขากังวลมักมีอยู่สองเรื่อง เราจะออกรถได้ถูกรุ่นหรือไม่ ใช้แล้วจะถูกใจหรือเปล่า กับกลัวรถเป็นภาระผูกมัดทำให้ใช้ชีวิตอิสระตามใจไม่ได้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหานี้ ผมขอแนะนำให้คุณรู้จักวิธีการเป็นเจ้าของรถแบบสมัครสมาชิก Subscription ซึ่งในประเทศไทยมี Eazy Car เป็นผู้นำและเป็นผู้ผลักดันโมเดล Car Subscription อย่างจริงจัง มีบริการครบทุกด้าน และมีรถให้เลือก Subscription หลายรุ่นมากที่สุดในไทย บริการที่จะทำให้คุณออกรถใหม่ป้ายแดงได้ง่าย สะดวกสบายไร้กังวล ปลอดภาระค่าใช้จ่ายจุกจิกกวนใจ บริการครบและเหนือกว่าที่เคย ซึ่งโดยทั่วไปผู้ใช้บริการ Subscription ของ Eazy Car จะเลือกรถใหม่ป้ายแดงทุกๆ ห้า ปีแบบต่อเนื่องไปเลย โดยคุณสามารถเลือก Subscription รถยนต์ได้ตามความต้องการ ออกรถได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ตั้งแต่ราคาถูกไปจนหรูหราราคาแพง มีให้เลือกทุกระดับ ประหยัดเงินกว่าจ่ายสดแล้วขายทิ้ง หรือผ่อนกับไฟแนนซ์เสียอีก เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ผ่านการสร้างเนื้อสร้างตัวมาในระดับหนึ่ง และคุณอาจจะสงสัยมันต่างจากการเช่ายังไง มันต่างตรงที่คุณสามารถออกรถใหม่ป้ายแดงได้ ซึ่งการเช่าคุณจะได้ใช้แค่รถมือสองหรือสามหรือสี่เท่านั้น ถ้าคุณใช้บริการ Subscription จนครบกำหนดสัญญาแล้วเกิดถูกใจ คุณก็สามารถซื้อขาดรถคันที่คุณ Subscription ได้เลย ในทางกลับกัน ถ้าคุณใช้จนครบระยะเวลา Subscription แล้วคุณไม่ชอบ คุณก็สามารถส่งรถคืนให้กับทาง Eazy Car ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แล้วคุณก็สามารถไป Subscription รถคันใหม่ได้อย่างสบายใจ ใช้ชีวิตราวกับเป็นคนซื้อรถใหม่ตลอดเวลา ไม่เสียเงินซับซ้อน ไม่ต้องเสียเวลาหาคนมารับช่วงต่อ ให้ยุ่งยากวุ่นวาย หรือถ้าเกิดประสบอุบัติเหตุ หรือรถเสียระหว่างการใช้งานรถแบบ Subscription จาก Eazy Car แล้วก็ฉันจะต้องเสียเงินมากไหม ไม่เลยครับ คุณไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลย เพราะ Eazy Car ได้รวมบริการเหล่านี้ไว้ในค่าบริการรายเดือนระบบ Subscription แล้ว พูดง่ายๆว่าคุณจะได้ใช้รถเป็นเจ้าของรถจนกว่าจะหมดเวลา Subscription แบบไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติม แต่ค่าน้ำมันค่าทางด่วนค่าจอดรถค่าไปรับแฟนค่าปรับเวลาทำผิดกฎจราจร อันนี้ Eazy Car ไม่เกี่ยวนะครับ คุณต้องจ่ายเอง ไม่ต้องเสียเงินรับผิดชอบรถของตัวเอง ทั้งๆที่มันเป็นรถของคุณเองนั่นแหละ ดีไหมล่ะ แถม Eazy Car ยังมีรถทดแทนระหว่างซ่อมให้ฟรีด้วย มีปัญหาอะไรก็มี call center พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในต่างประเทศระบบ Car Subscription เป็นที่นิยมมาก ในประเทศไทยก็เริ่มเป็นที่นิยม โดยมี Eazy Car เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกกระแสให้คุณใช้รถด้วยระบบ Subscription ได้อย่างสบายใจ เป็นเจ้าของรถตามสัญญาที่คุณทำไว้ โดยมี Eazy Car คอยอำนวยความสะดวกให้ ดังนั้นถ้าถามว่า Car Subscription เหมาะกับใคร ในความคิดผม Eazy Car เหมาะสำหรับคนชอบเปลี่ยนรถใหม่ ชอบขับรถใหม่ที่ทันสมัยตลอดเวลา ไม่ชอบความจุกจิกรุงรัง ไม่ชอบที่จะต้องจัดการอะไรด้วยตัวเองให้วุ่นวาย แน่นอนถ้าเทียบด้านราคาอาจจะสูงกว่าการซื้อรถเงินสด แต่ก็แลกมากับการใช้รถได้อย่างเต็มที่สบายใจไร้กังวล เพราะมีบริการครบถ้วน ไม่ต้องเสียเงินยิบย่อยไปกับเรื่องต่างๆ และที่สำคัญไม่ต้องจ่ายเงินก้อนเพื่อให้ได้ใช้รถด้วย แค่จ่ายค่าสมาชิกแบบรายเดือน ก็สามารถเลือกเป็นเจ้าของรถใหม่ได้เสมอ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมตามมาอีกยิบยิบย่อยๆ ไม่ต้องเสียเวลาซื้อซื้อขายขาย ชอบก็ Subscription ต่อ ไม่ชอบก็ไม่ต้องต่ออายุ Subscription Car Subscription ของ Eazy Car ถือว่าช่วยประหยัดทั้งเงินทั้งเวลาในชีวิตคุณได้มากเลยครับ เข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีซี่คาร์ ดอท ซี โอ ผู้นำด้าน Car Subscription ของประเทศไทย